โอ้ยเหี้ยที่นี่เราฆ่ามาทุกคนละ
จริงครับ
ป้าอยู่ว่าป้าไปซื้อดื่มมาดิป้าไปสโต้โก้แม่งดิพวกเหี้ยน่ะ
นู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึง
เอาเฮียไม่ใช่ฝั่งกูดิ
ที่เราตบมาหมดทุกตีแล้วเว้ย
ไม่ใช่ฝั่งกูดิกูเกือบมาตีเนี่ยอยู่ฝั่งแม่งแล้ว
เราอยู่ฝั่ง
เฮียเกือบงามไส้แล้ว
เออเห็นเพื่อนบางคนไม่รู้ไง
พี่แสดงว่ามันไม่เห็นกระจกกูแตกอ่ะนี่
ไอ้นี่เลยป่ะแบร์แพทเทิร์นเก่าอ่ะ
แม่งกูซ่อมก็ได้เว้ยตาดีนะ
เออลูก
เฮียตาดีนะ ซ่อมก็ได้ซ่อมก็ได้เฮีย
ว่าเราออกก่อนไหมเพื่อนคน
ชื่อว่าเท่อะพี่
ครับหัวหน้าแก๊งดูไว้คนใหม่มารับอยู่ไหนกันเลย
เฮ้ย
ค่ายทหารครับบอสค่ายทหาร
เนาะ
บอสไม่
ทีมันชนเลยนะเว้ยเทลบอกก่อนนะ
ไม่เดี๋ยวมันโทรคุยบอกมันบอก
มึงรีบเซตก่อนตอนนี้มึงเซตก่อน
ใครที่
ป่วยครับแต่บอกป่วย
ฮัลโหล
มีใครยังไม่
สบายครับสู้ตาย
หัวแก๊ง LK ช่วยเร็วหน่อยครับหัวแก๊ง LK ครับช่วยเร็วนิดนึง
ใครวะหัวแก๊งใครวะ
คนที่ทำผู้หญิงร้องไห้อ่ะ
บอสครับ3 นาทีครับบอส
ทำเด็กร้องไห้
ถอยหลังชิงแชมป์โลก
นายกนับเวลาให้ด้วยนะ
ให้มึงเซตก่อนใครมาใครที่แบบยังมาไม่ทันมึงก็ให้เข้ามาเติมเอามึงเซตตรงนี้ก่อนเนี่ยมึงเซตตรงนี้ก่อน
เล่นหลังบ้านคนเดียวนะ
ไอ้แบ็คขับรถแหละแบ็ค
บ๊อบมึงเบอร์อะไรนะบ๊อบ
2 กบ 2แล้วกูจะเหินไปในวันเนี้ย
เฮ้ยแบ็ครถ
เวลามันไม่ทันมึงเซตตรงนี้ก่อนในเทลมึงรีบเซต
แม่แบ็คนั่งรถอื่นเลยแบ็คเคยเปลี่ยนยันรถมึงเหินอยู่แล้วไอ้เยี่ยมมึงเอากบสอง
เลยเหินออกไปข้างนอก
หน่อยดิไปกลาง รถไปด้วยดิ
แรกเลยแรกเลย
ปืนที่เทลวางไว้ของ LK
แรกหน่อยแรกหน่อย
ครับพี่
ไอ้แบ็ค มึงโฟกัส position ตัวเองดีๆนะเว้ยสมมติพี่เดี๋ยวจะวนช่วยเอาอ่ะ
มาอย่าลืมนะที่ไม่ใครโดนอะไรส่งข่าวให้พี่หลงนะปืนอ่ะ
แล้วก็รับหลังเหมือนเดิมไม่ต้อง จังหวะยังไม่ชนไฟอ่ะยังเพื่อนยังไม่ลงอ่ะยังไม่ต้องไปหลังบ้านเขาว่า รอรับตัวทะลุมาตัวหลุดมันอ่ะ
เออแล้วก็พูดอย่างนี้ก่อนไอ้ไฟเนี้ยไฟที่โล่งอ่ะหลังบ้านหายออกไปก่อนนะขอเซ็ตมีหลังบ้านน่าจะต้องวางแก
จุ่มมีใครบ้างอ่ะ
เสร็จแล้วเรียกกูนะ
ไม่มึงจะปากบอกเทลมึงถ้ามึงจะปากมึงต้องบอกเลยนะ
บอก
เผื่อเพื่อนจุ่มยิงในไฟอยู่หลังบ้านอ่ะ
บอก
มันระยะกว้างอยู่นะเทล
แม่เดี๋ยวบอก
กับเรานี่หว่าใช่ปะ
บ้านเราออกไปเลย
หลวด60
ชักลูกเฉง
ตอนละ60
ชักมาช้าจนเฉินจะชักเองอยู่แล้วไอ้เหี้ยมาช้าเหลือเกิน
มีคู่นึงครับไม่มีคู่หนึ่งด้วยคู่เล็กเบบี้ดากอนกับทวินจี
จะได้อุ้มง่าย
เอออันนี้กรณี
เช็คตัวบั๊กกันด้วยนะ
อันนี้กรณีไฟโล่งอ่ะไฟที่โล่งอ่ะถ้าไม่รู้ศพจะออกไปทางไหนอ่ะไม่มีจุดซ่อนหรือมันมีตัวตามอ่ะก็มาไว้หลังบ้าน
เดี๋ยวกูจะบอกให้นะตรงเนี้ย
ชุบออกไม่ได้ครับชุบออกไม่ได้
เราปะมันมีเนินลงอยู่เห็นปะ
ใช่มัน
วิ่งไปแอบได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยอันนี้1 นาทีเริ่มแล้วดิ
แล้วก็ไอ้ด้านหน้าไอ้ที่มึงเห็นสิ่งปลูกสร้างขวามือด้านหน้าป้ามันมีรูถังขยะอยู่นะเว้ยมันแอบได้นะเว้ย
อะไรนะตรงนี้ว่าไงนะว่าไงนะ
ออกครับประชาชนตอนไหน
โอเคโอเคโอเค
แพ็ครอเพื่อน
ไอแผนมาแพ็คนี้แผน
อยู่ขวาเนี่ย
สู้พี่กระโปงจัดไปครับ
วะเพื่อน
ขับรถที่อะไร
มาตรงกบ
ทีสิบ
กบดำกบดำ
ปืนใครโดนมึงเรียกกูได้นะเพื่อน
ปืนซ้ายกูแอบอยู่นะ
ไหนนายแผน
นี่กบข้างหลัง
มึงดูรถกูได้นะกู
พี่หลงคนครบแล้วสล็อต52เราครบแล้วใช่ไหมพี่
ขัดเด่นไหมเหรอ
พี่หลงรถคันไหนอ่ะหมายถึงว่าไม่ใช่คนที่ไม่มา
เพื่อนฟัง
ทะเบียนไหล
นายก
ทะเบียนขาว
นายกบอกเลิกมือใส่เลยนะเพื่อนตั้งใจนะ
ไทย ขาวหลังสุด
โอเค
หลังบ้าน
มึงโฟกัสนะมึงโฟกัสตัวเองนะ
ครบแล้วนะครบแล้ว
บอลเล่น
พี่เดียวให้บอสเล่นอะไรบอกบอสยัง
ออนเฟิร์สหน่อยบอส
ฟุตอ่ะ
อะไรนะ
เขาประกาศเริ่มแล้วเริ่มแล้วเพื่อนเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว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 
รอหลังบ้านเราปืน
บอสอยู่ไหนครับบอสตอนเนี้ย
เล่นไม้ออนฟุตเนี่ย
ปืนออนฟุตบอสบอส
มันจะชนนะมันจะชนนะ
ช้างนมถึงยัง
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลย
เข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาได้เข้ามาได้เตรียมเข้าได้
ตันเลยแบ็คตันเลยตันเลยตันเลยทำไม
เดียวนะ
มา
ไหลเว้ยเฮียไม่มีอย่ารอ
อย่าหนูนะไปเลย
ปืนขึ้นมาหน่อยปืนขึ้นมาหน่อยปืนขึ้นมา
ออกล้อออกล้อออกล้อ
ตันเลยตันเลย
ไอหมูอย่ารอดิมึงเล่นในไฟไม่ใช่หรอ
ฝั่งเราเพื่อนลงแล้วกลับมาฝั่งเราเพื่อนลงแล้วกลับมาฝั่งเรา
ฟังเดี๋ยวกูดูให้ฟัง
ระวัง
เข้ามายังให้พี่เลยยังให้พี่เลย
ไปเข้า EMP เข้า EMP เพื่อน
มี MP นะมี MP แล้วนะเพื่อนมี MP แล้วเราช่วยอยู่แวนเราช่วยอยู่หลังบ้านเราอ่ะพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่พี่มองอยู่
หลังบ้านเราไว้หลังบ้านเรา
กรุ๊ปเราวนกรุ๊ปกูวนไปหลังบ้านไปกรุ๊ปเรา
เฮ้ยหลังบ้านเราหลังบ้านเราไว้พี่
เฮ้ยปืนซ้าย
ดูไว้วนไปหลังบ้านมากรุ๊ปดูไว้
โฟกัส
หลังบ้านคนเดียว
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูถึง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 
กูขยายวงนะ
เดี๋ยว
แปลว่าขวาน่ะ
มันมีโคมเมฆขาวนะมันมีโคมเมฆขาวด้วยนะมีโคมเมฆขาวด้วยนะ
ลำโบหลังบ้านพี่ลำโบหลังบ้านผมไปช่วยผมไปช่วยผมไปช่วยอยู่หลังบ้านผมไล่อยู่
ไม่โตไว้สัตว์
เอาส่งมาเอาส่งมาหลังบ้านเลย
ยังไม่มีไอ้ไรยังไม่มี
อยู่เฝ้าหลังบ้านอยู่
เฮ้ยหลังบ้านมันหลงลุมฆ่าได้นะเว้ยเฮียมันแหลมอ่ะมันฆ่าได้นะเว้ย
ชนรถให้กูหน่อย
หลังบ้านมันอ่ะเนี่ยสี่คันเนี่ยมาลุมได้นะเว้ย
ชนรถให้กูหน่อย
ไอ้แท็กชมพูอ่ะเฮ้ยกูตกว่ะหลงหลังบ้านมันอ่ะสี่คันหลงหลงต้องมาหลังบ้านมันสี่คันหลงสี่คันสี่คันเพื่อนสี่คัน
มาหน่อยมาหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
หลงต้องมาช่วยกูสี่คันหลงหลังบ้านมัน
มี
หน่อยแผนกูได้ปะ
ได้ไม่เฉินหน่อย
สี่คันสี่คันมากดดันได้หมดเลยสี่คันมันอยู่นี่หมดเลยปืนมันน่ะ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยลุกกูซูน
หลังบ้านส่งมาหลังบ้าน
หลังบ้านมันหลังบ้านมัน
กูโดนโฟกัสนะเพื่อน
อันนี้ไปกลาง หลังบ้านแท็กอ่ะ
กูยังโฟกัสกูอยู่หลังบ้านมันยังโฟกัสกูอยู่
เฮ้ยฟังกูฟังกู
หลังบ้านตัวนึงหลังบ้านตัวนึง
อ่ะโดนนะกูตกรถนะ
กูโดนโฟกัสนะโดนซ้ำนะ
ชนรถหน่อยดิชนรถหน่อยดิ
เอาศพอีกเพื่อนเอาศพอีกเอาศพอีก
เฮ้ยไอ้ละพากูขึ้นรถไปพาหน่อย
โอ้แลมโบหลังบ้าน
ลาพาขึ้นรถหน่อย
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยพาขึ้นรถหน่อยพาขึ้นรถหน่อยพาขึ้นรถหน่อย
พากูขึ้นรถหน่อยข้างหน้ามึงข้างหน้ามึง
หลังบ้านเราเต็มเลยมาช่วยเล่นหลังบ้านหน่อยเพื่อนปืนอ่ะ
บ้านคนเดียวเดียว
เออมึงยิงดิมึงยิงดิ
กูโดนโฟกัสนะหลังบ้านมันอะ
ศพดึงศพดึงศพมาขวาดึงศพ
ชนรถขวาไปไหนวะเนี่ย
มาช่วยกัน
มาจุ่มหลังบ้านนี่มาจุ่มหลังบ้าน
แลมโบหลังบ้านมันไม่
กูไล่ให้อยู่แลมโบอ่ะใจเย็นใจเย็นเขาค่อยเล่นเพื่อนค่อยเล่น
มาหน่อยกันมาหน่อย
นี่มึงชนแท็กเข้าวงดิแท็กเข้าวงดิ
เดี๋ยวชนให้พี่ชนให้น้อง
ปิดหลังบ้านได้ปิดหลังบ้านได้
มันเข้าวงคนนึง
เออชนะชนะที่หลังบ้านชนะ
กูวาง EP ออกไปแล้วออกไปกูเล่นเองกูเล่นเอง
เพื่อนเขาวอดิกลางไฟบอกเพื่อนเขาวอดิ
ไปด้วยไปด้วย
ยิงตัวทำให้หน่อยบ้านมันอ่ะ
สองคันสองคัน
หลังแบโฟกัสหลังไฟพอแบไม่ต้องโฟกัสตรงกลางแบมาชุบแบ
ปืนมาหน่อยเบรกปืนมาหน่อยเบรกปืนมาหน่อย
แลมโบล่วงหลังบ้านเราคนนึงเพื่อน
ก็อยู่
บ้านเราโดนนะ
ที่นี่ลงรถได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลงไปเอารถได้ปะ
พี่หลงหลังบ้านมาดิหลงหลังบ้าน
ดีให้หมดหลังบ้านมัน
โดนชนมาแถวๆนี้แหละ
บ้านกลับมาหลังบ้านนี้
มาหลังบ้านเยอะมันมาหลัง
ก็อยู่รอเร็วรอเร็วเร็ว
เยอะปืน
ไปบ้าน
ไอ้หลงจริงๆพวกชี้นี่ได้เลยเว้ย
โอเคครับเป็นมีดแล้วครับเป็นมีด
มาเลยมาเลยมา
เป็นมีดครับเป็นมีด
ไม่ได้ตรงนี้ลงยากลงยากมันปืนเยอะต้องช่วยโฟกัสก่อนใช้ปืนกดเล่นไหมโทนี่ใช้ปืนกดแล้วเอาไม้เล่นไหมเอาไหมพี่ลงไปเล่นให้เอาปะ
ใครว่างมาช่วย
พี่เอาไม้ลงไปเล่นให้ปะเอาปะพี่ลงไปเล่นให้ลงกูลงไปเล่นให้เลยไอ้ตัวนี้เอาปืนกดตัวนี้ไปต้องไปพี่ลงไปกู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 ลง
เอ้ยเปิด
ตัวนี้ปืนกด
พี่หลงไหนวะพี่หลงไม่เห็นวะ
ซ่อมรถอยู่ปั๊มนึง
จีเหล็กวะ
กลับบ้านครับ
วันนี้พี่จะโดนซ้ำวันนี้กูจะโดนซ้ำ
ไอ้ตรงสแตนไม่เล่นกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านไอ้สัสมึงบอกให้กลางไฟ
กลับบ้านกลับบ้านมาตกมาตกบ้านมาตกโอเคบ้านขวาบ้านขวาบ้านเปลี่ยนมีด
กูจะกดอยู่นะ
ขวาบ้านขวาบ้านเปลี่ยนมีดดึงศพดึงดึงศพดึงศพดึงดึงศพดึง
กูยังโฟกัสอยู่
กลางไฟดิเตะกลางไฟ
ดึงศพเป็นมีดดึงศพเป็นมีด
รับไปเฉิดด้วยรับไปเฉิดด้วยตรงนั้นน่ะ
มันไปที่บ้านอยู่7ตัวที่บ้าน7ตัว
ปืนอยู่หลังบ้านคันนึงสองคัน
นี่มุฟมุฟนี่มุฟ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 ลงกูหลุดแล้วกูหลุดออกมาแล้วกูหลุดมาแล้วไปพารถได้พารถได้
นี่คุณซ้ำไหม
โดนบอกกูนะขวาแต่ขวา
เฮ้ยเพื่อนโดนเอาไปมึงอย่าดับไป
ไอ้เทลเทลข้างหน้ามาเยอะข้างหน้ามาเยอะจะถอยหลัง
ไปมึงเจ็บมึงกาดดิกาดไปมึงกาดดิ
รับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย
เรา
รับหน้าหน่อย
มึงปืน
หยิบปืนลอกาหยิบปืนลอกาเพื่อนหยิบปืนลอกาได้
ก็คือเราได้ก๊อต
คมหน่อยคมหน่อยคมหน่อย
เบรกอยู่ ช่วยเบรกอยู่นี่
ไม่นัวไม่นัวไม่นัว
ขวาขวา
นัวอย่านัว
อยู่วงริมริมอ่ะมึงกลับไปหาเพื่อนหน่อยมึงกลับมาเพื่อนหน่อยกลับมาเติมเพื่อนหน่อยวงริมริมอ่ะอีพีใหม่
ตรงนี้เยอะไปหลังบ้านเยอะไปกับช่วยตรง
เฮ้ยพี
มึงเห็นวง EMP ป่ะ ด้านหน้า
ที่เดิมนะพี่หลงผมรถ
นะเว้ยมันโล่งนะเว้ย
พี่หลงผมขึ้นมาได้นะพี่หลงพี่หลงที่เดิมพี่ที่เดิมพี่เดิม
มึงเล่นด้วยกันเลยดูไว้
ได้ช่วยอยู่ช่วยอยู่ไอ้มึงต้องเราไปรับก่อนคนหนึ่ง
มันจะหมดแล้วในไฟมันจะหมดแล้ว มึงช่วยกันเล่นดีกันไปดี
แลมโบที่หลังบ้านเราแลมโบแลมโบ
หลังบ้านหลังบ้านพี่หลังบ้าน
โอ้ยยัดแม่ใครขาดไอ้สัตว์
ขวาหลัง
ได้
แลมโบแลมโบ
หน่อยจับหน่อยชิวๆเลย
กูโลอยู่กลางไฟนะโน่กูโลอยู่กลางไฟโน่
หลังบ้านเพื่อนส่งมาจากบ้าน
มันอยู่สายบ้านเรา มันอยู่สายบ้านเราปืนมันอ่ะ
เบรกให้เบรกให้
คืนตรงกลางรีบคืนเปลี่ยนมีด
มึงเยอะไปมึงกลับมาคุมศพหลังบ้านหน่อยเพื่อน
มึงดันไปเดี๋ยวบ้านมาดิ
ไม่เมื่อในไฟจบเมื่อในไฟจบแล้วค่อยมาแล้วค่อยมาเมื่อในไฟจบ
ไม่ได้ขึ้นมา
เอออยู่นี่กันหมดเลย
ไอ้แลมโบหลังบ้านแลมโบหลังบ้านจับหน่อยแลมโบ
ตัวนี้ดึงเวลานานๆนะเราดึงเวลานานๆในไฟได้ในไฟได้
ที่เดิมที่ผมมาชุบพี่
ได้ได้ได้เฮ้ยมันกลับมา
เฮ้ยขอ
ไอ้ก็จับขาดเลยเพื่อนแลมโบนั่นแหละ
ล็อกซ้ายคนนึงปืนมันเร็ว
ปืนขวามือไม่ปืนไม่พ่น
โอ้รถพังว่ะ
ไม่ฟัง
ๆซ้ายกูหน่อยซ้าย
ไอ้
สวยดิสวย
ไอ้โมงเยี่ยแบบบางกูใครตกรถรับเพื่อนไปพาด่วนเลย
โฟกัสให้ตัวนี้โฟกัสให้
เพื่อนหน่อย
ตกรถรับเพื่อนไปพาไปพาใครตกรถไปพาเพื่อน
มันตกนะ
อย่าตกรถนานอย่าตกรถนานไปพาไปพา
ได้เลยมันปัก
สองบอสบอสสองบอส
สองได้สองปืนตาย
โวยเอ้ยตายว่ะเย็ดแม่
เหลือข้างหลังตัวนึงเหลือข้างหลังตัวนึง
อ้าย
หน้าจีเหล็กโดนหน้าจีเหล็กวอดโดน
พี่หวังขึ้นรถพี่หวังไปขึ้นรถพี่หวังพี่หวังไปขึ้นรถ
มาช่วยจีเหล็กหน่อยรถมึงขึ้นรถหน่อยมาช่วยหน้าจีเหล็กหน่อย จีเหล็กวอดอ่ะ
ปืนแม่งอยู่นี่หมดเลยสัตว์
หน่อยมึงยิงหน่อย มึงรอยิงกูมึงรอยิงกูอยู่ชุบเพื่อน ยิงอีกยิงอีก เปลี่ยนปืนกูหน่อยเปลี่ยนปืนกูหน่อย
กูเปลี่ยนปืนให้ เล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไปกูเปลี่ยนกูปืนเองกูปืนเองปืนโฟกัสให้หลง เบรกเบรกหลงเบรกหนึ่ง เบรกแล้วหนึ่ง เบรกให้อีกหนึ่ง ตามให้กูตามให้กูตามยี่นี่มาให้ สวยสวยสวยตายหนึ่งเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้วางวางเดี๋ยวพี่ถือให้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 กูถือเองกูถือเองกูถือเองเล่นไปเล่นไปมึงเล่นไปมึงเล่นไปกูโฟกัสให้สวย เหมือนกูโฟกัสยี่นี่กูโฟกัสยี่นี่กูโฟกัสยี่นี่มามามาเล่นเล่นเล่นพี่เล่นพี่เล่นพี่ รอบหนึ่งระวังระวังจะชุบเพื่อน ถือศพไว้ถือศพได้ป่ะถือศพได้ป่ะไม่ไม่มึงเออถือศพไว้ถือศพไว้เออสวย หลงเราเล่นกับมึงเพื่อนสตาร์ให้หลงสตาร์ให้เพื่อน
นะพี่กดด้วยนะ
ได้พี่กดเองไปเลย พี่กดเอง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  มึงขึ้นรถไปมึงจะซ่อมรถทำอะไรซ่อมเลยเร็วๆกูโฟกัสเองกูโฟกัสเองกูโฟกัสเอง กดให้หลงกดยาวๆเลย สวยเพื่อน ทำไมมันถึงเล่นแบบนี้วะเย็ดแม่ เชี่ยพ่อมึงตายปืนแม่งติดอยู่ในโคตรเยอะอะ แผนไหนของแม่งวะ
เอ้ยที่เหลือ พี่หลงพี่หลงครับพี่หลง
ว่าไง
คนเล่นตัวอื่นมีใครบ้าง
พี่เฉินเอาศพนี้ไว้ได้ไหมพี่
ใครได้เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปขอซ่อมรถแป๊บนึง
มาทำในซาดิ999มาพี่
เจอเพื่อนอีกหนึ่งกูเจอเพื่อนอีกหนึ่ง
แม่งปืนแม่งลงมาตรงนี้หมดเลยอ่ะเฮียงงมากเลยมันทำไมถึงกล้าเล่นแบบนี้วะ แล้วมันก็ไม่เหลือปืนในไฟเลยนะแบบไหนนี่
เกินว่ะพี่พุ่งตรงนะ
ใช่มันเล่นโฟกัสอ่ะมันเล่นโฟกัสปืนอย่างเราอย่างเดียวเว้ยแต่แบบนี้คุ้มด้วยถ้าถามกูอ่ะ เพราะว่ามันเอาปืนมาอยู่ตรงนี้หมดเลยเว้ยคุ้มด้วยเว้ย
แค่คุยในวอลแล้วห่อพร้อมกันเลย เฮ้ยตอนเนี้ย
คนในบอลมันเยอะ
โคตรคุ้มเลยเขาเล่นแบบนี้โคตรคุ้มคุ้มสัตว์
มาศพพี่เฉินคนเดียวดิ หน้าจีเหล็กอุ้มแทนเฉินหน่อยเร็วอุ้มแทนเฉินหน่อย
ตรงนี้ไปหน่อยข้างหลัง
มีศพเหลือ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 
เดี๋ยวผมอุ้มให้
โอเค
บอกนะกลุ่มใหญ่พร้อมแล้วบอกนะ
ไอ้แบ็คแบ็คแบ็ค
พี่หลงพี่หลงให้ผมอุ้มป่ะพี่ผมอุ้มนะพี่
เช็คคนในวอยพี่
เป็นแท็กหลุดคันนึงนะพี่ในไฟอ่ะ
ใคร
ใครมีห่อเหลือป่ะครับ
ใครไม่ทำอะไรมึงรอไฟเฉินให้เฉินจับกลุ่มใหญ่นะ
แล้วตำรวจหมอมาแล้ว
พี่
สองคันนะพี่ในไฟ
มึงต้องห่อก่อนเว้ยมากูจะนับให้เร็วๆมึงเซ็ตยังเซ็ตยัง
หายไปสองสามคน
ตรงไฟบ้างเยอะมาอุ้ม
มาเลยพี่ต้องมาถือศพหน่อยเพราะศพเยอะมากศพเยอะมาก
ถ้าผมไปเอาหอที่ท็อปทันป่ะที่เบิกรถ
น้องหยิบมาแล้วครับน้องหยิบมาแล้วน้องหยิบมาแล้ว ใช่เขาเล่นแปลกมากเลยทำไมถึงเล่นแบบนี้วะ
หมอมามึงอย่าช้าเว้ย
ไอ้ใครด่ามันเป็นที่ปิดนะเพื่อน มันได้ใครด่า
มึงได้ยินกูใช่ไหมตอนนี้ได้ยินกูไหม
พูดเลย
มึงเซ็ตรถ
แวนอยู่ไหนอะแวน
มึงเตรียม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมึงต้องนับแล้วเว้ย
ศพเหลือ
ไม่ห่อเลยห่อเลยเดี๋ยวกู
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ห่อเลยกระจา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 ยอุ้มนะ
แค่4 ศพนะพี่เหลือ
ใครไม่มีรถตรงแลมโบมีแท็กหลุด3 คันแล้วก็อีโบหลุดคันหนึ่งนะพี่
โอเคครับ
พุดดิ้ง
GTO มานะ
หมอมาแล้ว
ผม
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่เฉินแท้ไอ้กลุ่มใหญ่
ฟ้าอุ้มเดียวเลยฟ้า
ให้กบอยู่ตรงกลางเลยป้า
ไม่ทีนี้อย่าเพิ่งอินพุตเยอะนะทีนี้ฟังนะใครไอ้พวกเราอ่ะใครที่ไม่ได้อุ้มอ่ะเจอกันหน้าคุกใครที่ไม่ได้อุ้มเจอกันหน้าคุกนะครับใครที่ไม่ได้อุ้มนะเจอหน้าคุกนะใครไม่ได้อุ้มเจอหน้าคุกนะครับใครไม่อุ้มเจอหน้าคุก
เอ้ยฟังนะ
เร็วๆเดี๋ยวนับคนให้
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ฟังพี่เฉินนะ
ได้กำลังไป
กูอยู่นี่กูอยู่ตรงศพอะแผนตรงรถหมออะ
ให้ใครเอาไปรถหมอเนี่ยอยู่กลางกับพี่ไหมให้ผม
ก็ได้นะก็ได้นะมาอยู่กูก็ได้เอ้ยมีใครศพตกอ่ะใครศพตกปะ ศพใครหลุดมือปะ
ใครไม่มีศพใครไม่มีศพพูด
หายไปแล้วอ่ะศพหายไปแล้วอ่ะ ศพหายไปแล้ว
ตรงรถหมอเนี่ย
ตอนรอสุสานไอ้แม็กเยอะ
เงียบกว่าได้ไหมกูเอาศพเพื่อนที่เพื่อนแคส
ใครไม่มีศพบ้างขอคนหนึ่ง
มีศพอยู่ทางเข้าค่ายทหารศพหนึ่งครับหลุดเพื่อนแคส
ตรงไหนครับตรงไหนข้างค่ายทหารฝั่งไหนอะ
ทางเข้า
ไหนวะเย็ดแม่แล้วนี่คือไงวะ
เลยครับตรงทางพาวอ่ะ
มาแล้ว
ตอนดักสุสาน
มึงอย่าเหี้ยเสียเวลากู
พี่ก๊อตอ่ะพี่ก๊อตอยู่ในวอพี่ก๊อตโดนพี่โอเค
กู้มาแล้ว
โอเคพี่โอเค
ในวอใครไม่มีศพบ้างขอคนนึงกูจะไปเล่นกลุ่มใหญ่กับพี่เฉิน
เนี่ยครับทางเข้าข้างป้อมอ่ะทางเข้าค่ายทหารฝั่งโกดังอ่ะฝั่งโกดังเลยครับฝั่งโกดังอ่ะ
แสดงว่ามีศพกันหมดเลยนะ
ศพน่าจะอยู่
เยอะศพเยอะมันตายเยอะมาก
ก็ให้อยู่ใช่ไหมก็ให้อยู่ใช่ไหม
เฝ้าอยู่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 
ปืนมันเล่นแปลกมากเลยอ่ะ
ส่งโลมา
เอาเลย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 เพราะว่าถ้าอุ้มเยอะเดี๋ยวพี่จะได้ดูว่ากลุ่มใหญ่ต้องเล่นยังไง
ส่งจีมาหน่อยครับ
ตัวรอไล่2 คันมาเพื่อน
แล้วมึงนี้มึงแยกแบบนี้เหมือนเดิมนะเว้ยตอนเนี้ยกลุ่มใหญ่เราน้อยเพราะฉะนั้นแล้วคนที่โดนตำรวจไล่ที่ไม่ใช่ญาติมึงไม่ต้องพูดวอมึงหนีไปให้สุดตัวแต่ถ้าโดนญาติมึงเรียกไอ้กลุ่มใหญ่แค่นั้นเลยวอจะได้ไม่ต้องนัว รู้เรื่องนะ
ศพนะผมไม่มีศพ
ตอนนี้นะเพื่อนโดนตำรวจไล่ไม่ต้องพูดนะ
ผมโดนตำรวจเยอะนะครับหมายถึงว่าตอนนั้นโดนตำรวจเยอะมาก
MK2 นะรถพี่แวน
พี่หลง
เอาดึงแวร์พี่รวมกลุ่มใหญ่ไอ้คนที่ไม่ได้อุ้มอ่ะเจอตู้หมูดิตอนนี้เลยเร็วๆใครไม่ได้อุ้มเจอตู้หมู
โดนตำรวจอ่ะ
มี C8 ลิมิเต็ดหลุดด้วยนะ
ศพมันซ่อนได้ด้วยนะพี่ กดที่ก่อน
มีตลอ
เอาเป็นว่าตอนนี้ใครไม่ได้อุ้มอ่ะรีบมาหาหน่อยตู้หมูหน้าตู้หมูเร็วๆตอนนี้ขอตอนนี้เร็วๆ
10 นาทีท้ายขึ้นเข่าเหมือนเดิม เดี๋ยวนัดเล่นเลยเข่าโอเคนก็ได้10 นาทีสุดท้ายอ่ะ
เพื่อน
ดูหน่อยได้ไหม
เพื่อนเราที่ใครโดนขโมยไทยคานน่ะไทยคานหลุดได้คืนแล้วนะ
จะนานไหม
โอเคเดินไปพาเดินไปพากูขับ GTO มันอยู่อ่ะ
พี่เอามาอยู่ไหนอะอยู่ไหนผมเอาไปให้ก็ได้
มึงใช้ดีกว่า GTO กูว่าอย่าให้
ตำรวจเยอะนะตู้หมูตำรวจเยอะนะเพื่อน
ใช่ตำรวจรถปืนเขาอ่ะปืนเขาอ่ะรถพังหมดเลย รถพังทุกคนเลย ผมเลยงงว่าเขาเล่นทำไมถึงเล่นแบบนี้วะแปลกดิ
ไม่พี่โรลินใช้ไปเลยก็ได้ครับถ้าพี่ใช้
ผมมีไทยคานอยู่แล้ว
มาหกเพื่อมาลุมให้รถพัง
ไปเลย
โอเคครับโอเค
ตู้หมูนะใคร
ใครไปอุ้มมาตู้หมูหน่อย
ตู้หมูอะตู้หมูอยู่ตรงไหนพี่
ตู้หมูอยู่ตรงไอ้เหี้ยจะบอกไงดีไว้สัตว์
ครับพี่โรงงานตรงสุสานชักนม
โรงงานนะครับโรงงานไอ้ที่มันเป็นโรงงานอะโรงงานอยู่ตรงแถว เรียกว่าไงดีวะไอ้เหี้ย
ข้ามจีเหล็กดีเค
จกปูนน่ะจกปูนน่ะจกปูนเลยจกปูนมา
ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ
สุสานไอ้ข้างหลังมันเป็น
เอางี้มันคืออยู่ตรงแถวไอ้โบสถ์สุสานชักนมอะ
รอให้
ตลอตลอพี่ตลอตลอ
ให้แล้วชนให้แล้วไป
เยอะพี่เฉินเยอะพี่เฉินเยอะมากพี่เฉิน
วนมาวนมา
ไอ้ผมพี่เฉินโคตรเยอะ
ตัดให้ตัดให้
มาช่วยปนหน่อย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 คนไม่ได้อุ้มมาปนหน่อยเร็วๆตรงแถวสุสานชักนมมาเร็ว
คันยางตำรวจหน่อยคันยางตำรวจหน่อยช่วยคันยางตำรวจหน่อย
ๆยางให้แล้วหนึ่ง
นะผมน่าจะเกมอ่ะพี่
ได้อีกหนึ่ง
เราไปเอาศพมาเลยเยอะมากตู้หมูเยอะมากตู้หมูเยอะมากตู้หมูเยอะมากพี่
ตู้หมูตำรวจประมาณ8คันนะตำรวจตู้หมู8คันตำรวจตู้หมู8คัน
นะใครอุ้มถึงออก
ดึงไอ้แวนดึง
10คันนะตำรวจตู้หมู10คันตำรวจตู้หมู10คันตรงแถวสุสานชักนมนะถ้าใครอุ้มอย่ามานะใครเป็นอุ้มมาเลยใครเป็นอุ้มมาด่วนใครไม่ได้อุ้มมาด่วน
คัดให้อยู่คัดให้อยู่
โดนย่ามันประกัน
พี่
MJ เอ้ยมันมี
ตำรวจอยู่สะพาน3ล้านนะคันนึงนะเพื่อน
โอ้ยแม่งยังตกรถเลยเฮีย
3 ล้านพี่
กูตกรถว่ะแวน
ไออารันโดนยา4คัน
นะ4-5 คันเลย
ไม่เป็นไรพี่หลงไอพี่เฉินผมยืน5ทีก็ดีแล้วพี่
เพราะกูตกรถกูโดนล็อกเราเขาล็อกกูแล้วเนี่ย
ให้กลุ่มใหญ่เบลญาติกูอยากให้กลุ่มใหญ่เบลญาติตำรวจ
พี่เฉินใจญาติพี่
ไปก่อน
โอ้ยแม่งไม่ตกรถแม่ชิบ
เกมไม่เป็นไร
นะ เมืองบนเมืองบนแท็กขาวเมืองบน
กำลังไปกำลังไป
ญาตินะผมญาติกำลังไปอุโมงค์เอซนะ
โอ้ย
ไอ้กลุ่มใหญ่เราต้องไปนะ
เอาได้ครับ
ไม่ตาม
ไม่
ไม่ตาม
ฟังก่อนฟังก่อนไอ้ตี้ที่ช่วยแวนเมื่อกี้ออกเลยออกไปเอา
ช่วยอารันดิมาช่วยอารันดิ
จะโดนขัดขวางแล้วก็ใช้ปืนในพื้นที่สาธารณะ
กูหลุดแล้ว
รู้เรื่องครับ
กูหลุดแล้ว
มาอารันไปช่วยอารัน
อันนี้ผมล็อกรถก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวรถมันหลุด
ใครโดนในเมืองอ่ะ
เมืองในเมืองในเมือง
ได้ครับหรือจะให้พาให้ก็ได้
อ๋อก็เอาให้มันพาไปเลยก็ได้ครับ
ตำรวจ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 
เอาญาติก่อนญาติตรงหอ
โอ้ย
มึงฟังกูดิตำรวจเอาไว้ก่อนเว้ย
เอารันก่อน
โดนญาติมันกับตำรวจพี่เอ็ก
มีกระสุนแม็กเดียวครับมีกระสุนแม็กเดียว
รันก่อนฟังกูเอารันก่อน
กดแล้วครับกดแล้ว
พี่รถหนึ่งนะไปดักดอกไม้หน่อย
ขัดขวาง5คันนะคะใช้ปืน MK2 อีก 25,000
เขาเอเลี่ยนเขาเอเลี่ยน
มึงวนกลับมาอุโมงค์เอแซว่าเพื่อนถึงพอดีอ่ะมาดิ
มีห่ออีกหนึ่ง
มาดิมาดิมาหน่อยมาหน่อยกรุ๊ปใหญ่เราอ่ะกรุ๊ป
โดนค่าปรับทั้งหมด
ไอ้กูโดนญาติอีกแล้วว่ะ
ครับเอาเลยครับ
ไอ้รถ
อุโมงค์
สีขาว
พี่มาเลยพี่อุโมงค์เอ
เขาสภาตำรวจ3ห่อ1ลำนะเขาสภาระวังด้วย
ประมาณ3คันนะ3-4 คันโหเยอะว่ะ
มากูมาอยู่
พี่เฉินพาร์ตี้มาอุโมงค์เอแซหน่อยพี่
กูโดนจับแล้วกูโดนจับอยู่ตรงตู้หมูอะ
มีคือที่ไหนวะ
อุโมงค์ก่อนไปเมืองบน
อุโมงค์เมืองบนนะครับ
กูกำลังลากไปกูกำลังลากไป
เลยลูกส้มเลยลูกส้มเฮ้ยเพื่อน
เขา
มาเลยมาเลยมาเลย
3 คันนะ
ต้องมาต้องมา
มาเลยมาเลยไหวไหวไหว
เจอเอ็กเอ
บ๊อบพี่จะถึงแล้ว
เข้ามาเลยพี่ทะลุมาเลย
เฮียแล้วคนแหกคุกอยู่ไหนไว้สัตว์มันบอกมีคนแหกคุกรอ
อยู่ในอุโมงค์แล้วพี่อยู่ในอุโมงค์แล้วพี่อยู่ในอุโมงค์แล้ว
โอเคเหรอ